สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาพบกับไม้นะจ๊ะกับช่องพากินพาเที่ยวจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้เป็นคลิปกินจ้าแวะมาทักทายกันจ้าในวันที่ ฝนตกปรอยๆ ปรอยๆตกปรอยๆเบิดมื้อจ้ามื้อนี้ โอ้ยมาทักทายกันจ้าในวันฝนตก ฝนตกทุกมื้อโลดพายุเข้า ดูแลสุขภาพร่างกายแหน่เด้อจ้า อย่าลืมฝนตกก็พากันดูแลสุขภาพร่างกายจ้ะ เหมือนเดิมบรรยากาศ หลังจากไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว แวะมาทักทายคอมเมนต์กันได้เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กันจ้ะ เปียกจื้น ตากผ้ากะอับ ตกเบิดมื้อแล้วมื้อนี้นะว่า บรรยากาศ ตกค่ำคนไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้า แล้วก็หยุดประมาณช่วงเที่ยง หยุดประมาณช่วงสิบเอ็ดโมงแล้วก็ตกอีกประมาณเที่ยง ตกค่ำคนออกมากินข้าวเที่ยง <laughs> หูเวลา แวะมาทักทายคอมเมนต์กันได้เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้กันจ้า เป็นจั่งใดแน่น้อฝนตก สู้ๆเด้อจ้าผู้ใดไปเฮ็ดงานก็สู้ๆอดทนเอา เมื่อยก็นั่งพักนะ บรรยากาศแบบนี้ มาเติมแรงใจให้กันจ้ามาจ้า มาคอมเมนต์เติมแรงใจให้กันเป็นเป็นกำลังใจให้กันจ้า สู้ๆทักทายทุกช่องทุกคนจ้าที่เขามาคอมเมนต์นะจ้าเขามาชมคลิปนะจ้า เติมแรงใจให้กันจ้า จักสิกินหยังดอกเช้ามา คิดหาแนวกิน คิดหาแนวกินยากจ้ะ คิดหาแนวกินยากจักสิกินอิหยังบรรยากาศแบบว่าตาสิหลับแล้วหนูน่ะ บรรยากาศฝนตกปรอยๆเบิดมื้อแล้วมื้อนี้หนูว่า บรรยากาศดีดี ตอนแรกว่าสิไปนั่งท่าน้ำฝนมันตกรินก็เลยโอ๊ะบ่ไปดีกว่า เลยได้อยู่บ้านเจ้าของ แถวบ้านเรา เนาะอีสานเนาะท่วมบ่เนาะป่าไอ้นาข้าวอะ เออวานโทรไปหาแม่ แม่บอกว่า เวลานั้นก็แล้งบัดนี้มาก็น้ำท่วม ท่วมป่าข้าว ตอนแรกโทรไปบอกข้าวสิตายแล้ว <laughs> พอโทรไปอีกรอบนึงน้ำท่วมข้าวสิตายแล้ว จะเรียกต้นสากหรือยัง บ่สมบูรณ์แบบจักหม้อง เวลาบ่ตกก็บ่ตกเวลาตกก็ตกจนท่วม ตกแรงอะท่วมป่าข้าวเบิดเนาะโอ้เหลือโตน แถวบ้านทางอื่นตกคือบ้านหนูบ่อยู่นี่ตกทุกมื้อเลยเดะ อยู่อั่นสมุทรปราการตกทุกมื้อเลยจ้ะ แบบว่าถ้าบ่ตกเช้าก็ตกแลง ส่วนมากสิตกยามมื้อเช้า ตกยามคนไปเฮ็ดงาน ตกทุกมื้อ ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อจ้า ฝนตกจ้า เดี๋ยวมันสิบ่สำบายเด้อ ไปเฮ็ดงานก็ชุดกันฝนกันฝนใส่ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของ ใกล้สิสิ้นปีอีกแล้วเนาะ แป๊บเดียวเร็วๆจะสิ้นปีอีกแล้วจ้า คอมเมนต์ไว้ก็ได้แล้วจะเติมแรงใจให้กัน มาเติมแรงใจให้กัน สู้ชีวิตต่อไปจ้า เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนทุกๆช่องนะจ๊ะ สำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่คือกันจ้า แม่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือใหม่แหละ เว้าเรื่องซับหายก็เป็นอาทิตย์แล้วเนาะก็ผ่านมาละเริ่มจะดีขึ้นแล้วจ้ะตอนนี้ ก็มีคนเข้ามาติดตาม เข้ามาชมเฮาก็ยอดวิวก็เริ่มขึ้นแล้ว ไม่ก็ขอขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่เขามารับชม เขามากดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ ไม่ก็แต่ว่าจากเลี้ยงลูกรับลูกเฮ็ดงานบ้านไม่ก็เข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันจ้ะ สิได้ผ่าน หนึ่งพัน ชั่วโมง แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงผ่านไปด้วยกันจ้ะ มื้อนี้ก็ไปแล้วล่ะจ้ะ แวะมาเติมกำลังใจให้ทุกคนนะจ๊ะให้สู้ๆกับการดำรงชีวิตแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันจ้ะ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ถือกล่อง <laughs> ไปได้มือเดียวจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า